ข่าวด่วนครับทุกคน ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปลอมระบาดหนักครับ ป่วนคนไปทั่วเลย ล่าสุดครับทุกคนเมื่อวานนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง Official หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับได้มีการเข้าไปป่วนหลายคนเลยนะครับที่กำลังไลฟ์สดอยู่ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะครับทุกคนเจอก็คือคุณเอมมี่เนาะที่โอ้โหไลฟ์สดแล้วก็คนเข้าไปดูอย่างหนักเลย หลังจากนั้นนะครับช่องนี้เนี่ยก็เข้าไปป่วนแล้วก็ด่าทอเธอเสียหายหายนะครับและล่าสุดบอสโจคือไม่ปล่อยแล้วครับนัดทานข้าวกับทนายเก่งครับทุกคนและบอสโจนะครับได้มีการโพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่ารับทราบแล้ว YouTube ปลอมไปป่วนช่องนั้นช่องนี้ผมถึงบ้านแล้วจะเคลียร์เป็นหัวข้อหัวข้อทั้งงานวงครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่า ป่วนหนักมากนะครับแม้กระทั่งช่องของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองก็โดนนะครับสำหรับเมื่อวานนี้เนาะเรียกได้ว่ามาคอมเมนต์ป่วนมาคอมเมนต์สร้างความแตกแยกให้กับ FC แฟนคลับครับที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยนะครับบางทีเราเห็นแล้วก็ลบนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าไม่อยากแบบว่าเสียเวลากับคอมเมนต์อะไรพวกนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับทุกคนที่บอสโจเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความไปนะครับคุณเอมมี่นะครับคุณเอมมี่แม็กซิมเนี่ยก็ได้มาคอมเมนต์ต่อนะครับบอกว่าหยาบคายสุดๆเลยแหละครับนะครับหลังจากนั้นแฟนคลับ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจเธอเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ถือได้ว่าคนที่ไลฟ์สดอยู่โดนเกือบทุกคนนะครับซึ่งช่องนี้นะครับใช้รูป พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับในการทำช่องแล้วก็ไปเม้นด่าทอคนที่กำลังไลฟ์สดอยู่สร้างความเข้าใจผิดนะครับให้ใครหลายๆคนที่เข้าไปรับชมเนาะแต่ถ้าคนรู้ก็คือรู้ถ้าคนไม่รู้ล่ะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือแบบโอ้โหเฝ้าระวังกันด้วยสำหรับใครที่พบเห็นนะครับก็สามารถแคปไปให้บอสโจได้ซึ่งบอสโจตอนนี้นะครับก็ได้มีการดำเนินการนะทุกคนเนาะเกี่ยวกับช่องนี้แล้วไม่แน่นะทุกคนแกอาจจะรู้ตัวแล้วก็ได้แค่รอเวลาแล้วก็จังหวะแล้วก็เข้าไปหาแค่นั้นเองระวังกันดีๆด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบมาคอมเมนต์ป่วนเนาะทุกคนคอมเมนต์ที่แบบ account ที่แบบว่าสร้างขึ้นมาแล้วก็ไปป่วนคนนั้นคนนี้เนาะทุกคนโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะ ที่ใช้รูปของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ตั้งชื่อเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระวังกันดีๆด้วยนะครับทุกคนเนาะเมื่อวานนี้คุณเอมมี่ก็โดนแล้วก็หลายๆช่องก็โดนส่วนช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับโดนประจำอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นคอมเมนต์ที่สร้างความแตกแยกให้กับแฟนคลับแฟนเพลงนั่นเองครับทุกคนอาจจะมาเม้นถึงคนอื่นที่ไม่ใช่น้องอุ๋งอิ๋ง อาจจะมาเม้นถึงคนอื่นที่ไม่ใช่ ตัวที่เราอ่านข่าวอยู่หมายถึงคนที่อยู่ในข่าวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันส่อเสียดถึงการสร้างความแตกแยกนั่นเองครับทุกคนก็ ระวังกันดีๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจต่างๆเนาะก็ถือได้ว่าช่วงนี้คือปลอมกันเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเพจของน้องเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจของพ่อแม่เองเพจคนรอบข้างเองตอนนี้คือปลอมเยอะมากทุกคนต้องดูดีๆนะเพราะว่าทางเพจปลอมเนี่ยบางทีแบบว่าไลฟ์สดเลยก็มีไลฟ์สดทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเป็นไลฟ์สดแบบ rerun นะทุกคนวันนี้มิมข่าวกระแสมาให้ความรู้ทุกคนก็คือการไลฟ์สดแบบ rerun เนี่ยมันสามารถทำได้ซึ่งบางคนที่เขาไม่ได้ชมช่องของพ่อแม่น้องประจำเนี่ยนะครับแล้วก็เห็นไลฟ์สดนี้แหละอาจจะเชื่อนะครับแล้วก็อาจจะโอนเงินไปให้เขาต่างๆคือมันโดนมาแล้วนะทุกคนต้องระวังกันดีๆเพราะฉะนั้นแล้วคือมันแบบว่าโอ้โหช่วงนี้เยอะมากๆแม้กระทั่งช่อง YouTube เนาะทุกคนที่คือสร้างมาเฉยๆเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วแต่อันนี้นะครับสร้างมาเพื่อไปปั่นป่วนให้กับช่องอื่นสร้างความเข้าใจผิดให้กับคนอื่นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่พบเห็นนะครับก็สามารถแคปแล้วก็ส่งไปให้บอสโจได้แล้วก็ระวังกันดีๆด้วยอย่างบางทีเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ FC บางคนไม่ทราบเนาะบางคนอาจจะไปหลงโอนเงินให้เขานั่นเองครับทุกคนแล้วก็มีแบบนี้ ค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วแล้วก็เจอกับคนใกล้ตัวด้วยนะครับที่แบบบางทีเนี่ยไปเยี่ยมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับโอ้โหถึงบ้านเลยแล้วก็ถามน้องว่าได้รับเงินจำนวนนี้ไหมซึ่ง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ใช่เพจนั้นทุกคนก็มันก็มีมาแล้วนะก็ระวังกันดีๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วดูที่ผู้ติดตามแล้วก็อาจจะแบบว่าดูตัวอักษรดีๆนะครับทุกคนมันจะมีอยู่แบบว่าดูบางทีมันปลอมอ่ะทุกคนเนาะเข้าใจทุกคนนะว่ามันปลอมแบบแม้กระทั่งหน้าปกปลอมแม้กระทั่งชื่อผิดแค่ตัวอักษรเดียวนะทุกคนนะทุกคนก็ต้องระวังกันดีๆด้วยแล้วมิมข่าวกระแสเนาะก็จะพยายามออกมาเตือนทุกคนอย่างเมื่อวานนี้นะครับช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเนาะก็ได้ออกมาไลฟ์สดครับแล้วก็เป็นพ่อเอกสดๆเลยนะครับซึ่งพ่อเอกเนี่ยใช้ อุ๋งอิ๋งพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนี่ยออกมาไลฟ์สดนั่นคือเพจจริงนะทุกคนแล้วก็บางทีเนี่ยเพจปลอมเนี่ยมันจะเอาเป็นภาพไปบีบภาพเนี่ยนะครับก็จะเล็กลงนะทุกคนภาพแบบหน้าเราก็จะแคบลงเพราะฉะนั้นแล้วอันนั้นคือตัวปลอมนะครับแล้วก็เราจะสังเกตได้ว่าบางทีเนี่ยผู้ติดตามน้อยๆอันนั้นก็คือของปลอมเพราะฉะนั้นแล้วดูกันดีๆนะครับเป็นห่วงพ่อพ่อแม่แม่ FC มากๆเลยอย่างเมื่อวานนี้นะครับคุณเอมมี่แม็กซิมเนาะก็โดนด่าทอครับซึ่งเธอก็เพิ่งออกมาไลฟ์สดก็เข้าไปด่าเขาแล้วครับทุกคนเนาะสำหรับช่องปลอมไปด่าเขาแบบเสียหายวิ่งข่าวกระแสได้มีโอกาสเห็นอยู่แล้วก็โอ้โหแล้วก็บางทีเรากลัวเนาะกลัวว่าคุณเอมมี่เนี่ยจะเข้าใจผิดว่าอันนี้คือพ่อแม่อุ๋งอิ๋งจริงๆแต่จริงๆแล้วนะครับ FC แฟนคลับเนาะก็เข้าไปแจ้งเธอว่ามันไม่ใช่มันเป็นเพจปลอมนะครับแล้วก็บอสโจตอนนี้อุ้มคิดว่าน่าจะเอาจริงแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มีการนัดทานข้าวกับทนายเก่งนะครับทนายแบบว่าโอ้โหเก่งมากๆแล้วก็ระวังตัวดีๆด้วยนะครับทุกคนเนาะ ทำไปเนี่ยมัน มันได้ไม่คุ้มเสียนะครับทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ยทำเพื่อความสนุกทำเพื่อ เดี๋ยวก็พอเขาจับได้ก็รู้เท่าไม่ถึงการอีกนะครับทุกคนเนาะเป็นประจำแล้วก็บางทีเนี่ยเราก็ไม่อยากให้แบบ ทางบอสโจแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยไปเสียเวลากับพวกนี้แต่นะครับทุกคนแต่มันก็ต้องเอาจริงบ้างนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ได้เขาเรียกว่าได้ใจแล้วก็ทำไปเรื่อยบางคนเขาไม่รู้เขาก็เข้าใจผิดนะครับบางทีใช้ชื่อใช้นามสกุลจริงของเขาเนี่ยไปแอบอ้างนะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ปล่อยไว้ไม่ได้สำหรับพี่เอมมี่เมื่อวานนี้นะครับทุกคนน่ารักมากนะครับก็มีการขอบคุณอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับผ่าน ช่อง YouTube เนาะบอกว่าขอบคุณที่ลงข่าวให้นะครับแล้วก็ รู้จักแล้วเดี๋ยวจะไปหยุมหัวเธอนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสมีการใช้รูปพี่เอมมี่แบบไม่ได้แต่งนะพี่เอมมี่บอกอย่างนั้นนะครับและเมื่อวานนี้นะครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการไลฟ์สดครับนะผ่าน Facebook Fanpage ของตัวเองแล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวรางวัลเนี่ยน้ำใจเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆสำหรับเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็หลายคนก็เป็นห่วงน้องเนาะว่ากลัวว่าน้องจะนอนดึกแต่ว่าน้องก็ได้มีการขออนุญาตแม่หน่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเสียงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานคือเพราะมากครับทุกคนเนาะเพราะมากๆน้องร้องสดๆเลยทำให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยขนคิงลุกมากๆสำหรับเมื่อวานนี้นะครับน้องคือน่ารักมากมายจริงๆนะครับทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้น้องในทุกๆก้าวนะครับแล้วก็วันนี้เนาะกระแสก็เอา ข่าวสารต่างๆมาแจ้งทุกคนแล้วกันเนาะว่าเพจปลอมตอนนี้ระบาดหนักมากและบอสโจตอนนี้ก็คือไม่เอาไว้แน่ๆนะครับทุกคนเนาะเพราะว่ามันป่วนไปทุกที่เลยไม่ว่าใครจะไลฟ์สดอย่างเช่นคุณเอมมี่เขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วถ้าเขาเข้าใจผิดขึ้นมานะครับมันก็จะทำให้ส่งผลเสียต่อน้องเองแล้วก็พ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับทุกคนใครเห็นก็แคปส่งไปทางแฟนเพจก็ได้ใครเห็นก็ส่งใครที่เป็นเพื่อนกับบอสโจก็แคปแล้วก็ส่งไปให้บอสโจเองก็ได้ครับทุกคนน้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยน้องนะครับแล้วก็ช่วยทางครอบครัวน้องด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนของน้องเนาะก็ขอให้น้องมีความสุขที่บ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับตอนนี้เดินทางมา 90,000 Subscribe แล้วขอบคุณทุกคนมากที่เมตตานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูโฆษณาอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับบางคนบอกว่าไม่ข้ามโฆษณาเพื่อสนับสนุนนะครับต้องขออภัยทุกคนด้วยวันนี้ไม่ค่อยสบายเนาะเสียงอาจจะแบบออกจมูกนิดนึงก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ